เหนื่อยหน่ายแท้ละได้ ยาอ้ายบ่แลเลียวเฮียบุญจันทร์คนเดียวเฮ็ดให้นางโดนเย้ย
สวัสดีค่ะพี่น้องปารมีจอมรีวิวมือนี้พาพี่น้องมาม่วนมาจวดมาจัดกับหมอลำก้าวลำตลอดกาลเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรเครื่องเสียงดีแฮงตำใจอยู่ตับตับตับดนตรีดีเครื่องเป่าดีเตยดีคอยละมากมากม่วนคักม่วนเนี่ยกับเมียนเสียงอีสานนี่แหละค่ะพี่น้องไปเบิ้งบรรยากาศกันเลยค่ะ
โอ้ยเครื่องเสียงขึ้นรถแต่สู แบบแน่นแบบเลิศแบบปังแงแบบปัง
แม่โยโกะ
โอ้สวัสดีจ้า
วันนี้ที่หมอชิดเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือเปล่าคะ
ให้ทางการไหมล่ะ ถ้าแฟนคลับยังนั่งในใจแฟนคลับก็จะมาอยู่ เพราะพี่นายพี่น้องมาหลายไหมพบไหมหยังกับมา
เปิดตัวไหมพ่อมันก็จะต้องเปิดตัวไหมโกะ
<laughs> เกือบแตะแพ้เกือบยอง อันนี้ทุ่งน้องแพ้ตีนแตก
เกิบ ลูกเป็นนกคือใส่กับเป็นลูกเป็นนกคือเกาดันลา
แม น
ถึงเวลาแล้วก็จะได้กลับมาเองถูกไหม
เออมันเป็นช่วงของมันไม่ได้ว่ามาอยู่ในใจเลยถ้าใคร
เออ
ไม่เคยผ่านบ้านตองห้าจะไม่รู้หรอกจะจะรู้กันเองโดยโดยอัตโนมัติรอแต่ช่วงระยะเวลาของมัน
อ่า ไม่เชื่อไม่เชื่อก็คงจะได้เห็นบนเวทีอีกครั้ง
เห็นบนเวทีอีกครั้ง
เอ่อยินดีต้อนรับแม่โยโกะกลับคืนสู่บ้านเสียงอีสานนะคะ
ฝนตกอากาศร้อนเดียวเย็น ส่งความห่วงใยไปทุกที่ไม่เว้นอย่าลืมขอเช็ด
แม่น
เขาบริเวณคนอ้วนจ้า
เขาเอิ้นคนหยังสละแม่
คนตูหลู
ฮอดปานใดก็มีพัดลมให้อยู่ดอก
ว้าย
จักหน่อยมีไงลี่ลี่เราสิบอกเสียงอีสานอยู่วงนี้
โอ้ย บอกคอยแล้วบอกกล้าเว้า
เอาแม่
กูพยานดอกทั่วลงมาลงเนี่ยพวกกูได้ขายปีกไก่ไม่บักดันนะ
ว้ายขายขายปิ้งไก่อีหลาสิไปเมาอันข้าวหลาม
แม่นบอก
เออสิไปเมาข้าวหลามมาขายอยู่รถทั่วร์
มึงสิขายอย่างนี้ตัวโม
ขายหี
ว้าย
เอารถทั่วร์มาหลายๆเนาะก็ขายหีตัวเปิดสี่เด่นตัวเนาะ
ที่หลีบอก
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ปารมีด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ปารมีจอมรีวิวค่ะ ขอบคุณนะคะ
มาเฮา ขอบคุณพี่ทีมด้วยนะครับ
น้องฟิล์มติดตามได้ที่ไหน
ติดตามได้ที่อ่าเฟซบุ๊กนนฟิล์มนนทวัฒน์สุภสุขครับ
อ่า
แล้วก็แฟนเพจฟิล์มนนทวัฒน์แฟนเพจครับ
อ่าฝากพระเอกไปด้วยนะจ้าพระเอกน้อย ขันพี่น้องอยากจ้างหมอลำดีหมอลำม่วนต้องจ้างคณะเสียงอีสานเด้อค่ะเด้อเครื่องเสียงแบบเลิศดนตรีแบบแน่นดนตรีแบบข่าวคนเต้นกระมวนเตยคักเตยแน่พี่น้องเอ้ยเสียงอีสานเฮ็ดดีคักโพด มาเด้อพี่น้องมาจ้างเสียงอีสาน ฉากเวทีแสงสีตะการตาแดนเซอร์น้องนางหางเครื่องเต้นดีมากๆนักห้องกันมีแต่ผู้เสียงดีๆหน้าตาดีๆโดยเฉพาะพระเอกมีแต่ผู้ละล้อ เอ้ยข่อยละสะอ่อนนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อมีพวนมีแต่ผู้มักมวนพวนเต้นเยอะเต้นยองเต็มสนาม ฝากไว้นะแม่ก็แล้วกันค่ะเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรราคาว่ากันได้ราคาต่อรองกันได้เป็นกันเอง แต่ผลงานบอกเลยว่าประทับใจ